มาดูวิธีการทำบอนไซมะขามนะครับมะขามที่
ครับ
เพาะเมล็ดใช่ไหมครับพี่อนันต์
ใช่ครับผม
ไซส์นี้ใช้เวลา
ตอนนี้3 ปีครับผม
3 ปีนะครับ กว่าจะได้แบบนี้ตั้งแต่เพาะเมล็ดเลย
ครับผม3 ปี ใช่ครับผม
ดูละอันนี้คือยกรากไว้ใช่ไหมครับ
ยกรากไว้ครับผมแล้วก็ ปล่อยเวลาให้สักเดือน2 เดือนแล้วเราค่อยมาไล่แต่งครับผมได้แต่งในรากฝอยที่ว่ามันโทรมออกครับผม
อ๋อที่มัน ขัดตาเนี่ยนะ
ขัดตาครับผม ตรงไหนที่ว่ามันในย้อนเราก็ตัดออกครับผม
อ๋อ
เส้นนี้ครับ ถ้าเส้นนี้ย้อนนี่ครับ นี่ครับย้อนขึ้นมา
โอ้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ตัดได้เลยเหรอพี่
ตัดได้เลยครับผมเพราะว่าไม้มันอยู่นี่นะครับ
เนี่ยมะขาม
แล้วก็เราก็คัดรากเอารากสวยๆไว้
นี่อย่างนี้ก็ขายได้ราคา
ครับผม
500เหรอครับ
500ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นไม้ดิบธรรมดาเนี่ยคือ300ครับ
500 อ๋อไม้ยังไม่ได้บิดยังไม่เข้าลวด
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการทำบอนไซมะขามนะครับ บอนไซมะขามของพี่อนันต์นะครับ พี่อนันต์นะครับนี่ครับมะขามที่
ครับ
เพาะเมล็ดใช่ไหมครับพี่อนันต์
ใช่ครับผม
ไซส์นี้ใช้เวลา
ตอนนี้3 ปีครับผม
3 ปีนะครับ กว่าจะได้แบบนี้ตั้งแต่เพาะเมล็ดเลย
ครับผม3 ปี ใช่ครับผม
เพาะเมล็ดเลย
คือ ปลูกเพาะเมล็ดใส่กระถางในกระถาง5 นิ้วหรือ6 นิ้วไว้ครับผมแล้วก็จับยกรากแล้วก็ใส่กระถาง8
อ๋อ
นิ้วสั้นไว้ครับ
อ๋อ อันนี้ดูละอันนี้คือยกรากไว้ใช่ไหมครับ
ยกรากไว้ครับผมแล้วก็ ปล่อยเวลาให้สักเดือน2 เดือนแล้วเราค่อยมาไล่แต่งครับผมได้แต่งในรากฝอยที่ว่ามัน
อ๋อที่มัน
โทรมออกครับผม
ขัดตาเนี่ยนะ
ขัดตาครับผม ตรงไหนที่ว่ามันในย้อนเราก็ตัดออกครับผม
อ๋อ
เส้นนี้ครับ ถ้าเส้นนี้ย้อนนี่ครับ นี่ครับย้อนขึ้นมา
โอ้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ตัดได้เลยเหรอพี่
ตัดได้เลยครับผมเพราะว่าไม้มันอยู่นี่นะครับ
เนี่ยมะขาม
แล้วก็เราก็คัดรากเอารากสวยๆไว้
นี่อย่างนี้ก็ขายได้ราคา
ครับผม
500เหรอครับ
500ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นไม้ดิบธรรมดาเนี่ยคือ300ครับ
500 อ๋อไม้ยังไม่ได้บิดยังไม่เข้าลวด
ครับผม ก็คือแค่ไล่ขีบเอาตำแหน่งครับผม
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนี่ยอย่างเงี้ยทำไว้เยอะเลยนะครับ
เดียว มันเยอะครับ
มะขามบ้านเราเนี่ยที่กินเม็ดแล้วก็โยนทิ้งกันเนี่ย
มะขามขาย
ขายดีไหมครับมะขาม
ดีอยู่ครับผม
คน
ก็คือเราทำเป็นจำนวนครับ
อ๋อคือหลายร้อยต้นเลยนี่ครับมาดูอันนี้คือ
นี่ ครับผม อันนี้ การเริ่มต้นครับผม
การเริ่มต้นเลย
ครับผม
อันนี้คือกิ่งนี้คือเลือกไว้แล้วเหรอครับพี่
เลือก ก็คือเราตัดเรามีเป็นร้อยต้นใช่ไหมครับผมตอนนี้เราก็เลือกไว้เราก็ตัดตำแหน่งไว้เลยครับ
ครับ ตัดตำแหน่งไว้เลย
เวลาเราจะมาบิดคือเราจะได้มันจะได้เร็ว ครับผมครับ บิดตำแหน่ง
นี่นะครับเข้าสู่การบิดแล้ว
มันจะได้เร็ว อันนี้จะเป็นเอ็นชายครับตัวนี้
เอ็นชาย
ครับผมเอ็นชาย
คล้ายๆต้นนี้เหรอ
ใช่ครับผมเอ็นชาย
นี่ครับเอ็นชาย นี่นะมะขาม
แต่โดยมากมะขามจะใช้ เป็นเอ็นชายซะส่วนใหญ่
อ๋อ สวนพี่อนันต์นี้คือมีไม้ก็เป็นพันต้นเหมือนกันนะ
ครับเป็นพันต้นเหมือนกันครับแต่คือไม้เรา อาศัยขายเยอะ
ขายเยอะอ
<laughs> มันก็เลยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
อกบูธใช่ไหมพี่
ออกบูธครับผม
ออกบูธตามห้างเนาะ
ครับ ตอนนี้
ไปรอบที่แล้วก็เสียดายไม่ได้เจอกันนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็จะไปไบเทคบางนา
อ๋อไบเทควันไหนครับพี่
ไม่ใช่ไบเทคบางนาคือไอ้นะ ไอ้เซ็นทรัลบางนาครับผม
อ๋อ
เซ็นทรัลบางนาอีกไม่กี่เดือนนี่ครับ
นี่อ๋อแล้วก็เข้าลวดขึ้นกิ่งไว้อย่างนี้
ครับผม ครับผม
เข้าลวดทุกกิ่งไหม
ครับขึ้นกิ่งทุก
โหครั้งหนึ่งนี้ใช้ลวดมหาศาลนะครับพี่
ใช่ครับผม ผมมีเป็นสองคนกับพี่ชายนี่ใช้รถเปลืองมากครับ
โอ้โห ลวดก็แพงนะโลละหลายร้อยเหมือนกัน
ลงแล้วหลายตังค์เหมือนกัน
นี่ก็บิดโอ้โหชำนาญมากนะครับแบบ เชี่ยวชาญมาก
ทำทุกวันครับพวกนี้
ทำทุกวันอันนี้ก็ขายนะครับขายที่นี่นะครับขายที่นี่
แต่ครับผมปลูก เลี้ยงง่ายครับผม
นี่ครับ อันนี้คือบิดแล้วอ้าวไม่ทันนี่ครับ
นี่แล้วพี่ ใช่ครับ นี่เอ็นชาย
นี่บิด
เราก็ดูตำแหน่ง
พอ นานไปมันก็จะกระชับ
ใช่ครับผมแรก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 ไม้ก็คือจะเป็นก้างปลาอยู่ครับผม
พุ่มจะแน่นเองใช่ไหม จะเป็นเก้งเก้งก้างๆอยู่ใช่ไหม
จะไม่ เก้งก้างครับแต่พอเวลาไอ้กิ่งมันเริ่มเยอะขึ้นปุ๊บแล้วมันจะมีแขนงครับ นะครับแล้วมันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น
มันก็จะแน่นไปเอง
ครับผมตอนนี้คือเราสร้างโครงสร้างไว้ก่อนครับ
นี่ครับอันนี้ก็เป็น ใบนี้ก็ตัดได้เลยนะครับพี่
ตัดได้เลยครับผมแต่ต้องเหลือสัก 2-3 คู่ใบครับแต่ละก้านครับผม
แต่ละก้านใช่ไหมครับ
ครับผม เพื่อไม่ให้มันทิ้งกิ่ง
นี่
แต่โดยมากถ้าเกิดไม่เหลืออะไรไว้มันโดยมากมะขามจะทิ้งกิ่งส่วนใหญ่
ทิ้งกิ่ง นี่ครับอย่างนี้ก็สวยเลยนะสร้างไว้ นานๆแน่นๆก็จะเป็นมะขามที่สวยนะ
ก็จะเป็นไซส์ย่อมๆมาเลยครับ ดูจะเสร็จละ
ใช้ชิวๆนี่ครับก็ เยอะนะครับมีหลายทรงมากที่ทำไว้อันนี้ก็พร้อมขายแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่พร้อมขายแล้ว
ครับประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะขึ้นเต็มนะครับพอขึ้นเต็มปุ๊บแล้วเราก็ตัดกิ่งอีกรอบนึงแล้วเราก็ขึ้นแขนงครับผม
อ๋อพุ่มเหรอครับ
ขึ้นกิ่งเล็กๆใช้รถเบอร์หนึ่งขึ้นอีกเล็กๆเดียว
อ๋อ นี่ครับ นี่ครับทรงนี้ก็สวยนะ นี่ครับมีหลายทรงนะครับ นี่บิดบิดอันนี้ก็บิดไว้แต่น้อยเลยใช่ไหมพี่
บิดไว้ต้นไม้ครับผมบางครั้งเราจะทำเป็นไม้บัณฑิตคือเราจะบิดลำต้นนะครับไว้เลยครับผม
อ๋อ สวยสวย มะขามอย่างนี้ก็500เหมือนกัน
ใช่ครับผม
นี่ครับมะขาม3 ปี เอามาบิดนะครับแล้วก็ขายประมาณ500นี่ต้นนี้ก็
นี่พี่ทำเมื่อกี้
นี่ก็จะได้ประมาณนี้
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวนานๆไปเขาก็จะสวยเองนะครับ
ทำถึง 3 ครั้งครับถ้า3 ครั้งนี่คือรายละเอียดก็จะได้พอดีครับผม
3 ครั้ง
ครับผม3 ครั้ง
คืออ๋อต้องเข้าลวดอีก3 ครั้งเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่
ครั้งที่2นี่คือขึ้นแขนงเป็นก้างเป็นอันนี้ครับ
อ๋อ1 2เหรอครับอ๋อเป็น
โครงไว้ครับผม
อ๋อแขนงกิ่งใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็นี่ครับครั้งที่2ครับ ขึ้นแต่ทีนี้ครั้งแรกเนี่ยคือมันยังเล็กอยู่ครับพี่ พอมันเล็กอยู่ปุ๊บเราขึ้นแขนงไม่ได้
อ๋อโอ้ยกิ่งอ่อนๆอย่างนี้ก็เข้าด้วย
เข้าครับผมเข้าหมด
อ๋ออันนี้ต้องทำนานนะครับ
แต่ถ้าเกิดมันเหลือใบไว้อะมันจะไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดกิ่งอ่อนๆอ่ะถ้าเกิดขึ้นแล้วไม่เหลือใบไว้เราจะมีปัญหา
อืม นี่ครับก็จะได้ อย่างนี้ครับก็อีก3 ครั้งก็เริ่มขายได้
ครับผม
ก็ออกขายนะครับ โอ้วันนี้เอามาทำกี่สิบต้นครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มันเยอะครับ
เยอะนะครับนี่ แล้วก็มะขามสวยๆก็เต็มไปเลย
ครับไอ้ตัวนั้นทำมา6 ปีแล้วนะพี่
นี่เหรอครับ
ครับผม
อันนี้ก็เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ
พอเมล็ดครับพี่
โอ้โห
ตอนนี้ก่อหินอยู่ครับตอนแรกทำได้นะครับ
สวยนะครับ
12,000ครับพี่